สวัสดีครับผมเอ็นลมเก้านะครับ
สวัสดีครับผมวอแวร์พระนครครับ
วันนี้เราจะมาเรือใบ เรือใบเป็นยังไง
ก็ดึกๆส่งยาก
อ่าในตู้ ขังเดียว
ใช่ถ้าถ้าถ้าเคาะข้างๆเนี่ย
อ่า
เจ้าที่เขารู้
อ่า
ส่งซิกอย่างเดียว
ส่งซิกอย่างเดียวเวลาส่งของ ส่งของนะครับเวลาส่งของตู้ทึบเนี่ยมันจะเป็นตู้แบบว่า ทึบเลย
ทึบเลย
แล้วอยู่คนละห้องคนละห้องคนละห้องมันเดินออกไปหากันไม่ได้อยู่แล้ว
มีช่องแค่นี้เอง
เออมันเดินออกไปหากันไม่ได้อยู่แล้ว มีช่องเล็กๆพอช่องเล็กๆเนี่ย
ใช่
ทีนี้เราจะปาของเนี่ยล่อน ไปเอางานห้องข้างๆเนี่ย ทำยังไง
เรามาดูกัน
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้วิธีไหน อยู่คนละห้องเนี่ย ไอ้แวร์อยู่ห้องโน้นผมอยู่ห้องนี้มีกำแพงกั้นนะครับ มี ประตูคนละห้องเลย เหมือนคนละซอยอ่ะ แล้วประตูมันมืดทึบหมดเลยครับแล้วมีช่องเล็กๆอยู่แค่นี้ นะครับช่องเล็กๆใช่ไหม
ใช่ไปแล้ว
ว่าเราจะไปเอาของฝั่งนู้นยังไงมันก็เลยเกิดเรือใบขึ้นมาล่อน ล่อนเรือใบไป ล่อนเรือใบมา แล้วก็ให้เรือใบอ่ะมันวิ่งเข้าห้องเรา ว่าเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเรามาดู
ดูครับ
เรือใบไม่มีอะไรบ้างนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เพื่อนนี่ อุปกรณ์อยู่นี่ เรือใบ กล่องสบู่ที่เราไว้อาบน้ำในซอย
นี่แหละ
กล่องสบู่เราอาบน้ำในซอยถือไว้เพื่อน ส่วนอันนี้คือได้ได้เนี่ยในห้องเนี่ยมันไม่มีได้แบบนี้หรอก มันไม่มีได้แบบนี้
ไม่มี
เขาเอาได้มาจากไหน จากผ้าห่มจากกางเกงเนี่ยได้พวกเนี้ยเนี่ย
นี่
อ่าได้อย่างเงี้ย กางเกงเชือกเชือกกางเกง จับหมูมีสามตัวให้มีสามตัวก็เชือกสามเส้น แล้วก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ยได้อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยนะครับได้อย่างเงี้ย
ผ้าห่มก็มี
ค่อยๆแกะเวลาว่างเราเยอะเนี่ยเห็นอย่างนี้ครับได้อย่างเงี้ยนะแกะสามวันสี่วันกว่าจะออกมาเป็นเป็นเส้นตรงๆเงี้ย แกะสามสี่วันขาดปึ้งก็ต้องมานั่งม้วนต่อดึงก็ไปถ้าเราแกะแกะไปขาดใช่ไหมขาดแล้วก็เอาเก็บไว้ก่อนแล้วก็แกะใหม่แกะแกะแกะใหม่พอได้ยาวอีกปุ๊บแล้วก็ไปมัดต่อกับอันที่ขาดให้มันได้ยาวๆนะครับ แต่เราจะมานั่งแกะให้น้องๆดูอ่ะสามวันก็จะได้ดูคลิปเราเอาง่ายๆเลยแกะออกมาแล้วเป็นได้อย่างนี้ พอเป็นได้อย่างนี้แล้วก็ นะพอเป็นได้อย่างนี้แล้วก็มา ทำเรือใบก่อน ห้องใครห้องมันอ่ะห้องแวร์ไปเอาไปเรือใบ นะครับ ทำอุปกรณ์เรือใบก่อน พอแล้วมั้ง พอแล้ว เอาแบบระยะสั้นให้น้องๆดูไม่ต้องยาว เฮ้ย ไหนดูดิ อ่าโอเคโอเคได้ได้เพื่อนกัดนี่เลย อืมเอาไป แกะยาวประมาณขนาดนี้นะครับ แต่ได้พวกเนี้ยเวลาแกะแล้วก็ อย่าเวลามันม้วนก็ มันจะม้วนอย่างนี้ แล้วแวเรือใบเนี่ย เก็บง่ายซ่อนง่ายเพราะมันเป็นได้อย่างเงี้ย เราวางไว้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกครับมันคืออะไร
ก็คือได้ปกติ
ได้ปกติ อ่ะเรือใบผมได้แล้ว เรือใบแว กล่องสบู่อาบในห้องผมก็เอามาเลยแค่นี้พอ นะครับ แค่นี้ กล่องสบู่ก็พับอ่าแวพับเลย พับใครพับมัน นี่พับพับอย่างที่เราพับเนี่ยพับตามเราเพื่อน นี่นะครับเรือใบ ให้มัน เล็กที่สุดนะครับพับเรือใบคือกล่องสบู่นี่แหละ พับไป
มีน้ำหนักก็ดีอะ
อ่ามีน้ำหนักแล้วก็ถ่วงพวก อ่าเศษสบู่เศษอะไรเข้าไปข้างในให้ให้มันหนักๆหน่อย อันนี้เราถ่วงหินเราถ่วงหินดีกว่า ให้มันหนัก